สวัสดีค่ะ เช้านี้ทองมารายงานตัวที่ห้อง เอ้ยนำพาสิแม่พูดผิด นำพารายงานตัวที่ห้องนอนอีกแล้วค่ะ นำพานอนกับแม่อยู่ แม่ลูก นำพานอนเล่นกับแม่อยู่ค่ะ อยู่ด้วยกันนะคะ เขาจะมานั่งมานอนข้างๆแม่อยู่แบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นวิ่งไปเล่น ที่หลังตู้ วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วก็รอให้แม่เกาหัวให้ เดี๋ยวไงดูความน่ารักของเขานะคะ พอหลังจากที่แม่เอาสตูลแล้วก็นำชัยออกไป นางก็จะออกมาเล่นของนางแบบนี้ค่ะ วิ่งไปวิ่งมาตอนที่วิ่งอ่ะแม่ถ่ายไม่ทัน นี่วิ่งวิ่งข้ามกระโดดไปอีกฟากหนึ่งเนี่ยค่ะ อีกตู้ทางนี้ กระโดดไปกระโดดมาตอนแรกแม่กิ่งก็นอนอยู่ว่าเอ๊ะเสียงอะไรปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปักอ๋อ พอไปดูนางคึก นางคึกวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมานะคะ แต่ถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วยอ่ะนางจะไม่กล้านางจะกลัวนางก็จะไม่เล่น ก็จะได้เห็นนางเล่นเฉพาะเวลาที่นางอยู่กับแม่กิ่งสองคนแบบนี้ค่ะ เป็นความสุขความน่ารักเล็กๆน้อยๆของนำพานำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ เอ็นดูนางค่ะ นางเป็นแมวนิ่งๆ ไม่ค่อยจะเล่น แต่ว่าพอนางได้อยู่คนเดียวอ่ะนางถึงจะเล่น แต่ต้องอยู่กับแม่ด้วยนะ ถ้าอยู่คนเดียวแบบไม่มีแม่นางก็ไม่เล่นค่ะ อ่ะลงมาลงมา อ่ะลงมาลูก นี่ เวลาลงเขาจะลงแบบนี้ อ่ะลงมานั่งตรงนี้แล้วค่ะ อ่ะหมวยน้อยของเรา แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูสตูลนะคะ วันนี้มีสตูลให้ดูว่า เมื่อคืนนี้เขาทำอะไรให้แม่ เป็นคลิปที่เขาทำเมื่อคืนแล้วแม่ถ่ายไว้นะคะ นวดใหญ่เลย ตุนตุนกำลังนวดให้แม่ค่ะ ขมักเขม้นในการนวดมากๆเลยนะคะ หันหน้ามาทางนี้สิลูก ฮะ เร็วๆหันหน้ามาทางนี้เร็วตุนตุน หันหน้ามาหาแม่มาลูกมา นวดอย่างนี้ให้แม่ทุกคืนนะคะ อันนี้คือเขานวดที่ผ้าแต่จริงๆโดยหลักแล้วอ่ะ แม่จะต้องนอนคว่ำหันหน้ามาลูกหันหน้ามา แม่นอนคว่ำเขาก็จะนวดแล้วก็มาเหยียบตรงเอวตรงขาแม่ ไม่ต้องไปนวดผ้าโน้นให้มานวดที่ขาแม่ โอ้ยลูกสาวนี่ นวดเป็นจริงเป็นจังมากเลยนะคะเขาอะ ปกติแม่จะปิดไฟแล้วก็นอนคว่ำให้เขานวดให้ แต่วันนี้แม่ยังไม่ทันนอน แม่นอนดูโทรศัพท์อยู่ แล้วก็เอาผ้าคลุมตัวเขาก็เลยนวดให้แบบนี้ค่ะ หมอนวดประจำตัวค่ะ พ่อแม่ท่านใดอยากมีหมอนวดแบบสตูลไหมคะ ค่อยๆขยับมาขยับมาลูกขยับมา เอาไปไว้ที่บ้านสักคนไหมคะ รับสตูลไปไว้ที่บ้านไหมคะสตูลไม่มีอะไรเอาแลกนอกจากขนมเลียค่ะ พอแล้วเหรอลูก คุณตูนพอแล้วเหรอคะ เนี่ยค่ะความน่ารักของนาง ใครเกเรกันลูก ฮะ แม่ได้ยินแม่อยู่ในห้องอะไรได้ยินเสียงแวดแวดแต่ใคร โน่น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 ไปเกเรใครในห้องน้ำ ออกมาเลยนะสายลมนะเกเรพี่เขาไม่ได้นะลูก ออกมาเลยเจ้าตัวดี วุ่นวายตั้งแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ ให้แม่นอนสักหน่อยไม่ได้เหรอลูกฮะ กลางคืนนอนก็ต้องนอนหลับๆตื่นๆนะคะเพราะว่า พอได้ยินเสียงเขาแวดๆกันเนี่ย ก็ต้องรีบลุกขึ้นมาห้ามปรามนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าแม่ต้องนอนแบบหลับๆตื่นๆอยู่แบบนี้ค่ะ อาตุนจ๋าตูน อู้ยืดตัวยืดตัวพี่นำชัย ตูนตูนคนสวย ได้ยินเสียงแม่ คนหนึ่งวิ่งขึ้นคนหนึ่งวิ่งลง ก็จะเป็นแบบนี้กันค่ะ สตูลกับนำชัยเอาออกมาตั้งแต่เช้ามืดแล้ว นำชัยตื่นขึ้นมานี่ก็คือต้องแบบคูดประตูแม่นะคะ ทั้งข้างนอกข้างในดูแม่กิ่งให้ดูประตูนะ เนี่ยรอยเขาคูด ขนาดเป็นไม้แข็งๆนะคะแม่กิ่งก็ห่วง กลัวโดนเสี้ยนนะสิ แล้วก็ออดอ้อนแบบนี้ค่ะ ทองหยดยังไม่ตื่นเหรอคะลูก หาทองหยด ยังไม่ตื่นดี พี่ทองก้อนครับ วันนี้ดูมีแสงจ้านะคะ วันนี้แสงดูจ้าไม่อึมครึมเหมือนเมื่อวานนี้เนาะ ดูท่าวันนี้น่าจะร้อนอยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้า สายๆบ่ายๆดูท่าทางน่าจะร้อน มีรักกันหยอกกันแบบนี้ค่ะ อันนี้คือกลุ่มที่อยู่ด้วยกันได้นะคะ ที่ไม่ได้เอาเข้ากรงตอนกลางคืนเนาะ ก็ยังมีปัญหานะคะ ถึงแม้จะอยู่ด้วยกันได้ก็ยังมีบางคนที่แบบว่าเกเร เมื่อกี้สายลมเกเรกับพี่ๆคนไหนลูก ฮะ เกเรกับพี่ๆคนไหนเราเนี่ย เขาก็จะถูกพี่ๆแกล้งเหมือนกันนะคะ ตัวเองโดนแกล้งก็จะ แกล้งคนอื่นบ้างใช่ไหม เจ้าอ้วน รุ่นเล็กสุดแต่ว่าตัวใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยเจ้าสายลมเนี่ย สายลมสายฝน เซตนี้จะมี6คนนะคะ คือแม่สายลุง แล้วก็สายฟ้า แล้วก็น้องเล็กอีก4คน ก็คือสายลม สายฝน สายน้ำ สายทาน ครอบครัวนี้ตอนนั้นพ่อพ่อแม่แม่จำได้ไหมคะที่ มีคนติดต่อแม่กิ่งมาว่าให้ช่วยรับเลี้ยงแมวให้หน่อย2ตัว แม่กิ่งก็ ใจอ่อนนะคะ ตอนแรกก็ไม่เอา ไม่เอา ไม่รับเพิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าเห็นว่าอีกแค่2ตัวเองก็ให้โอกาสเขาละกัน ก็ตกลงรับเลี้ยง2ตัว แต่พอถึงเวลาเขาเอามาจริงๆ กลับบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขามีลูกแมวอีก4ตัวนะคะ แมวน้อยไม่รู้ว่าเขามีลูกอีก4ตัว แต่จริงๆแม่กิ่งคิดว่าเขารู้ แต่เขาอะไม่บอกเราทั้งหมด กลัวเราไม่รับ ถ้ามันตั้ง6ตัวเนาะ แล้ว พอถึงหน้าบ้านแล้วถึงต้องแบบว่า มาบอกอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นแม่กิ่งก็ช้ำใจอยู่เหมือนกันนะคะ ช้ำใจที่โดนหลอกเนาะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า มาถึงหน้าบ้านแล้วอะ มาถึงหน้าบ้านแล้วแล้วก็ ไป แมวน้อยก็ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยตาดำๆใครก็ จะทำได้ลงอ่ะที่จะไม่เอามันก็ต้องรับไว้อะค่ะ เซตนี้เป็นเซตที่เยอะที่สุดที่เข้าบ้านเลยนะคะ6ตัว เนี่ยดูเขาแต่ละคนกินเก่งมากๆเลยนะคะ แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาอ่ะ ไม่ใช่เจ้าของสิเขาก็เป็นแมวจรนั่นแหละแต่ว่า เขาให้ข้าวให้น้ำกินแบบ นอกบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนเจอแล้วก็ให้กินอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ยพวกเขาก็ พอเคยได้กินก็จะมากินอะไรประมาณแบบนี้แหละ แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้เขายังดูคลิปแม่กิ่งอยู่หรือเปล่า ยังเป็น FC แม่กิ่งอยู่หรือเปล่า ถ้ายังดูอยู่แม่กิ่งก็อยากจะบอกว่าเด็กๆรุ่นนี้กินเก่งมากเลยนะคะ กินเก่งมากๆ คุณเอามาให้ตอนนั้นคุณเคยบอกแม่กิ่งว่าคุณจะช่วยอาหาร เด็กๆแต่สุดท้ายคุณก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าถ้าพอมีกำลังทรัพย์ก็ช่วยอาหารเด็กๆมาบ้างก็ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าพวกนี้กินเก่งมากจริง อ่ะเป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงเล็บติดอ่ะเป็นยังไงเล็บติดโอ้ จะรักเล็บเล็บติดเล็บยาวหวง ไม่ค่อยอยากให้แม่ตัดให้นะคะ ถึงแม้พ่อแม่ท่านอื่นๆที่ไม่ได้เอามาให้จะเมตตาช่วยแม่กิ่งสนับสนุนเลี้ยงดูพวกเขานะคะแต่ว่า เนาะ ก็อย่างว่าแหละ เลี้ยงแล้วก็รักค่ะเลี้ยงแล้วแม่กิ่งก็รักพวกเขาทุกคน ก็เจ้าเนี้ยอ้อนเจ้าเนี้ยขี้อ้อนสายฝนเนี่ยเดี๋ยวนี้จะเห็นพ่อแม่จะเห็นบ่อยๆหรือไม่บางทีเวลาไลฟ์แม่กิ่งไลฟ์ทางต่อๆอ่ะ เวลาที่พี่ๆทองหยดทองจันทร์ขึ้นตักแม่เมื่อไหร่เขาจะมองนะคะ แรกๆเขาไม่กล้าที่จะขึ้นมองแม่ขึ้นตักแม่ แต่พอหลังๆชักเริ่มอ้อนเป็นเห็นพี่ๆเขาขึ้นตักแม่เมื่อไหร่เขามองไว้ พอพี่ๆเขาขึ้นเขาก็ขึ้นตาม แม่กิ่งเลยชอบเรียกเขาตัวอิจฉานะคะ แต่ละคนเขาก็มีความน่ารักแตกต่างกันไป นี่ตู้ตะมาก อ้วนกลมทุกคนนะคะ แล้วพี่สายฟ้าก็ อย่างที่เรารู้กันนะเนาะ พี่สายฟ้าเขาจะเป็นพี่คนโต คือมาก็คือโตแล้ว แล้วก่อนจะมาอยู่กับแม่กิ่งอ่ะเขาก็ โดนรถชนมาก่อนนะคะ แล้วเขาเหมือนว่าปล่อยให้ไม่ได้พาไปรักษาแล้วก็ให้หายเองเงี้ย แล้วพอมาอยู่กับแม่กิ่ง กินพอกินดีอยู่ดีก็เกิดปัญหาว่าเชิงกรานแคบ จากตอนแรกเขาอาจจะยังไม่อ้วนหรืออาจจะไม่ได้กินดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เลยไม่มีปัญหาอือออกได้ แต่พอมาอยู่กับแม่กิ่งได้กินดีอยู่ดี ทำให้เชิงกรานแคบ ต้องไปรักษา และทุกวันนี้ก็ต้องรักษากินยาอยู่ตลอดเวลาทุกวันนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือจะเป็นแมวอะไรยังไงมาจากไหน จะเป็นแมวคนเคยเลี้ยง เคยมีคนเลี้ยง หรือว่าเป็นแมวจรที่ไม่มีคนเลี้ยงมา เราก็ ถ้าได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้ว เราก็รักหมดค่ะ แม่กิ่งก็รักหมด แล้วก็หวังว่าพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านคงจะรักลูกๆแม่กิ่งไปด้วยกันนะคะ พวกเขาไม่รู้เรื่องอะไร พวกเขาก็เนี่ยค่ะ พูดไม่ได้ แม่กิ่งก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นบุญสัมพันธ์กันกับแม่กิ่งก็ได้สำหรับ กลุ่มนี้ สำหรับพวกเขา มาอยู่กับเรา เราก็รักทุกคน เป็นลูกเราแล้วเนาะ ก็รักหมด แม่กิ่งเองก็ไม่ได้มีงานมีการทำก็เนี่ยค่ะ แค่วันวันหนึ่งเลี้ยงลูกแมวนี่ทำงานบ้านทำโน่นทำนี่เสร็จก็หมดวันแล้วค่ะ วันๆก็แทบจะไม่ได้พักเหมือนกัน ยังไงก็ต้องนี่แหละ ก็ขอความเมตตาพ่อพ่อแม่ช่วยกันเลี้ยงหน่อยเนาะ <laughs> ให้ช่วยแม่กิ่งเลี้ยง บอกพวกหนูไม่มีอะไรตอบแทนพ่อพ่อแม่ FC เลยครับ นอกจากความน่ารักตะมุตะมิครับ คนสวยไปไหนมา คนสวยไปไหนมาลูก เดินเข้าแต่ห้องน้ำ เดินเข้าเดินออก ใช่ไหมทองอิน แต่ละคนแต่ละคนนะคะ เวลาที่เขานั่งจ้องหน้าเราอ่ะ เป็นอะไรที่แบบ รู้สึกสงสารจับใจ อดคิดไม่ได้ว่าถ้าเราไม่ช่วยพวกเขามา พวกเขาคงจะอยู่กันแบบ ลำบากยากเย็น แล้วก็คงจะอันตรายมากเลย แต่ละชีวิต ใช่ไหมครับนำชัยครับ เดี๋ยวนี้รู้จักมาเฝ้าประตูนะเราน่ะแม่ทองมา เฝ้าประตู อยากเข้าอีก พอแล้วนะลูกไม่เข้ามาเข้าห้องละให้นำพาเขาวิ่งเล่นคนเดียว ตอนนี้มีแต่นำพาอยู่ในห้องนะคะ เพราะเมื่อกี้แม่ก็ยังไม่ได้ออกมาหรอก บางทีแม่ก็อยากจะพักบ้าง เพราะว่าถ้าแม่มานั่งอยู่ด้วยเนี่ยก็จะแบบยิ่งเกเรกัน คอยปามเอา นี่คนสวยแม่เขาแม่ทองมา ทองหยดทองจันทร์ สาวๆกลุ่มนี้เป็นสาวๆที่ขี้อ้อนมาก ตอนนี้ไม่สนนอนตัวกลมอยู่เนี่ยอยู่ฝาโอ่ง ใครเสียงใครเล่นข้างล่างก็ยังเล่นกันอยู่ตูตูนวิ่งไปแล้ว ไปดูเหรอลูกว่าใครเล่นเสียงอะไรปุ๊กปักปุ๊กปัก ฟังแล้วน่าจะเป็นเล่นกล่องนะคะ น่าจะกระโดดเล่นกล่อง ศัตรูนี่นางเพรียวมาก วิ่งปุ๊ดไปวิ่งปุ๊ดมาอย่าแกล้งน้องลูกอย่าแกล้งน้องอยู่ด้วยกันรักกันนะลูกนะ พวกหนูมาเป็นลูกแม่แล้วพวกหนูก็ต้องรักกัน งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ นี่อย่าเก่งลูกขอบพระคุณมากๆค่ะ